ก็รู้ได้เฉพาะตน
สวัสดีครับผมเนาะมื้อนี้ก็สิมา
ดังนี้ สาม พระอรหันต์
พาพี่น้องมาชมหมายถนนหมายเลขสองสี่คือเก่าครับผมมาพบกับ
อริยสาวกแล้ว
ช่องเกษตรกรกล้วยนะครับผม
ผู้ประสบธรรมแล้ว
ซึ่ง
ความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า
พาพี่น้องมาสัมผัส ถนนหมายเลขสองสี่แบบ
พระสงฆ์สาวก
ความงามนะครับผมแบบจ๋าๆนะครับผม
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว
นี่ครับผม
เป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้ว
อันนี้เป็นช่วง กมที่สามร้อยสี่สิบนะครับผม
เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อธรรมเป็นเครื่องพ้นจากทุกข์แล้ว
นับจาก ช่วงอำเภอ
เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว
อำเภอเบญจลักษ์นะครับผมนี่ก็สิไปทางอันแยกบ้านจานนะครับผม
อันได้แก่คนเหล่า ผู้แห่ง
เห็นไหมครับผม
สี่ ละ
เนี่ยครับ
ตัวได้แต่บุรุษ
นี่แหละ
พระ
อันนี้เป็นเส้น
สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
นี่ครับผม บ้านข้างหน้าก็จะเป็นบ้าน
แก่สักการะ
ศรีพัฒนานะครับผม
ที่เขาจะไม่บูชา
อำ
เป็นสมควรแก่สักการะ
บ้านศรีพัฒนานะครับตำบลหนองว่า
ที่เขาจะไม่ต้อนรับ
อำเภอเบญจลักษ์นะครับผม
เป็นสมควรรับทักษิณาทาน
ถนนหมายเลข สองสี่ครับผม
เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไป
ซึ่งเป็นถนนสี่เลนนะครับผม
เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญ
เห็นปะ งามขนาดนะครับพี่น้องถนนเส้นนี้ครับ
สี่
สี่เลนกว้างใหญ่ครับผม
พระ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้
พอดีเส้นนี้ก็อันนั้นนะครับผม เห็นบ่ครับ จะพาพี่น้องเบิ่งเส้นทาง สายอันยุทธศาสตร์ถือสายเส้นหลักสำคัญทางภาคอีสานตอนใต้อีกเส้นหนึ่งนะครับผม เส้นนี้ถือว่า เส้นแบบอันนั้นจะสุดแล้วครับผม พาพี่น้องมาชมอันนั้นนะครับผม เข้าไปอำเภอเบญจลักษ์นะสิบเก้ากิโลนะครับผมจากเส้นจากนี้ไปนะครับผม เส้นทางเส้นนี้ก็ สิเป็น สี่เลนนะครับผม มีสี่เลนก็ไอแล้วก็ไล่ทางแบบใหญ่ยังแบบ รถจอดได้สบายแล้วครับผม ทางทางกับบรรยากาศก็สุดยอดครับผม ถือว่าเส้นนี้ถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยรถหลายแห้งครับพี่น้องครับ ถือว่าหลายในระยะหนึ่งนะครับระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นบ้านแพ็กนะครับผมบ้านแพ็กตำบลหนองว่าครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเป็นเขตนะครับผม โอ้สิมีอันศูนย์รถนะครับผม เมื่อนี้ก็สิมีศูนย์รถมือสองครับผมขายครับผม บ้านแพ็กนะครับ ร้านโอ้มีร้านอัดฉีดนำพี่น้องครับ ก็สิพาไปเรื่อยๆนะครับผมชมทางไปเรื่อยนะครับผม เส้นนี้ก็ถือว่า ก็งามครับผมข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยหน้าเขาในหยังนะครับผม ส่วนมากแล้วร้านอาหารแถวนี้สิสิเริ่มปิดหลายแล้วครับ ก็สิเห็น นั่นเนาะครับผมเนาะ วิวทิวทัศน์ทางก็ถือว่างามหลายอยู่ครับผม ผมก็บ่ได้ขับรถไวปานใด ผมฝึกมาถ่ายทางนะผมก็เลยบ่อยากขับรถไวนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ เส้นนี้เป็นเส้นหมายเลขสองสี่ครับผม ข้างหน้าก็สิเป็นแยกบ้านจานนะครับผม อันนี้เส้นขึ้นไปทางโคราชนะครับพี่น้องครับผม เส้นที่สิ ยิงขึ้นไปทางโคราชนะครับผมหรือว่า สิผ่านจังหวัด สุรินทร์จากนี้ไปนะศรีเกษสุรินทร์ แล้วก็ บุรีรัมย์นะครับผมโคราชนะครับหรือนครราชสีมานะครับผมแต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นของอุบลนะครับผมอำเภอเดชนะครับผม ซึ่งในอนาคตอาจไม่แน่อาจสิอาจสิเปลี่ยนจากอุบลไปเป็น จังหวัดหนึ่งก็ได้นะครับผมเพราะว่าเท่ากับไม่แน่นอนกันนะครับผม นี่ครับนี่คือบ้านน้องว่าครับบ้านตำบลนะครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ เส้นทางกับ สิ่งงดงามแล้วก็โล่งครับผมเพราะว่า ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีรถออกมาแล่นเท่าไหร่เพราะว่า หลายๆอย่างหลายๆเหตุนะครับผม ก็คือให้ได้พี่น้องต้องบางคนต้อง พักผ่อนแน่ยังแน่ล่ะครับผม อันนี้เป็นห้วยสางนะครับผม เป็นโอ้น้ำไหลอยู่นะพี่น้อง บ่แน่ใจว่าไหลมาทางไหนเนาะครับผม บ้านกุดสมิงครับผมนี่ครับ บ้านนากระตง เข้าไปทางนี้ได้บ่ กันทะลักเดชอุดมนะครับผม กันทะลักนี่เลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้องครับผมกันทะลักนี่เลี้ยวซ้าย แล้วก็เดชอุดมนี่เขาต้องไปกลับยูเทิร์นกลับกลับหลังไปนะครับผม แต่ตรงไปเนี่ยจะไปโคราชแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวขวาใต้สะพานนี่ครับผมสีไป ไปอุบลนะครับผมไปอุบลนะครับผม นี่ครับผม ใกล้ๆสะพานนี่ก็เป็นจุดกมที่ประมาณสามร้อยสามสิบสามกว่านะครับผมสามสิบสามนั่นแหละตองสามครับผม หรือตองสามครับผมกมนี่ครับผม ถ้าเนี่ยครับผมอันนี้สีเขาไปในเขตอำเภอกันทรลักษ์เลยครับผม นี่เห็นไหมครับผมอำเภอกันทรลักษ์นะครับผมอันนี้คือห้วยขยูงนะครับผม ห้วยขยูงนะครับผมที่ไหลมาทางพุ่นครับผม ทางอัน มาทาง รู้สึกว่า สิมาทางไหนผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า สิมาทางอำเภออย่างนะมันพี่น้องจำอะไร <laughs> ห้วยขยุงนี่มันมันเชื่อมหลายอำเภออยู่นะครับผม นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับผม ข้างหน้าเนี่ยสี ไปอุบลเนี่ยก็ต้อง ไต่สะพานนี่นะครับผม ถ้าสี เข้ากันทะลักอ่ะสีเลี้ยวซ้ายออกไปเลยนะครับผมแต่ถ้าไปอุบลเนี่ยต้อง ต้องไป อ่าไปขนาดรถไต่สะพานนะครับผม ถ้า กลับ รถเนี่ยก็ต้องไปทางเดชนะครับผมกลับไต่สะพานนี่ได้เรื่อยนะครับผม นี่ขึ้นตรงเนี่ยจะไปกรุงเทพไปทางสระบุรีไปอยุธยาได้นะครับผม อันนี้เป็นสะพานข้ามแยกของ แยกบ้านจานนะครับผม เห็นไหมครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แน่ด้วยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอต่อไปนะครับผม กาอย่ากาอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเพื่อแจ้งเตือน คลิปต่อไปนะครับผมสิมีอัปเดตเรื่อยๆครับผมครับสวัสดีครับผม